อาจารย์เหนื่อยไหมผมถามหน่อยอาจารย์เหนื่อยไหมทุกวันนี้ที่คนทุกคนมองแต่ความคาดเคลื่อนของอาจารย์เบียร์ทั้งนั้นเลยไม่มีใคร
เหนื่อย
ไม่มีใครมองคุณไม่มีใครมองประโยชน์มองแต่มันคาดเคลื่อนตรงนั้นมันผิดตรงนี้ในขณะที่ไอ้หาข้างหลัง ใต้จอมึงมีพระไตรปิฎกมี iPad มีอะไร คือ มันเหมือนกับคน จะใช้คำอะไรดีวะอาจารย์หมายถึงว่าเหมือนคนขึ้นสังเวียนด้วยกันน่ะ
อ่า
อีกคนนึงอ่ะ ทำตามกติกาทุกอย่างเลย กับอีกคนนึงเนี่ยโอ้โห
อืม
safety เพียบเลย
เออ
คุณมีทั้งพระไตรปิฎกฉบับเต็มฉบับย่อคุณมีทั้งตัวบทมีทั้งนั่นมีทั้งนี่ คุณคือของสดกับของแห้งมันเอามาเทียบกันไม่ได้ในความรู้สึกผมอะ
จ้ะ
ของสดยังไงแม่งก็ต้องมีความคาดเคลื่อนผมก็ยังยืนอย่างนั้น
อืม อืม
เพราะผมก็หากินแบบสดมาตลอดอะ ไอคนที่คุณหากินกับของแห้งนั้นหมายความว่าอ่ะคุณเตรียมตัวมาแล้วคุณทบทวนมาแล้วคุณเช็คมาแล้ว
อืม อืม
คุณจะเช็คจากตัว ว่าไอตัวพุทธพจน์หรือคุณจะเช็คจากตัวอะไรมาแต่ไม่รู้ดิผมคือ ล่าสุดผมโดนไอ้บ้าตัวหนึ่ง มาจากมหาลัยรัฐมหาลัยหนึ่งแม่งด่าผมว่าผมแม่งเป็น อะไรวะบอดี้การ์ดคนตื่นธรรม
<laughs>
ป่วยกูนี่แทบไม่แสดงความเห็นเลยนะเชียร์กูก็อุตส่าห์ไม่เชียร์ด่ากูก็อุตส่าห์ไม่ด่ายังจะมาหาว่ากูเป็นบอดี้การ์ดอีก
เออ เออ
คือ ผมไม่ได้ใจมึงจะมาหาอะไรกับของแท้ไอ้เหี้ยทุกคนแม่งก็เป็นปุถุชนเหมือนกันทั้งนั้นน่ะ
อืม
อาจารย์เบียร์ก็เป็นปุถุชนแต่เป็นปุถุชนที่ค้นคว้าศึกษาแล้วก็สอนความคาดเคลื่อนมีไหมก็มี มึงไม่อยากให้คาดเคลื่อนก็ให้แม่มึงสอนสิ
<laughs>
ให้แม่มึงสอนให้พ่อมึงสอน ให้อุปัชฌาย์มึงสอนให้อาจารย์ของมึงมาสอนถ้ามึงอยากให้ใครสอนมึงก็ให้คนของมึงสอนนึกภาพไหมอาจารย์เบียร์
เออ
ความรู้สึกผมอ่ะก็แล้วทำไม คือผมมองว่าไอ้ TikTok มันเป็นของเสรีอ่ะ
อืม
ใครอยากสอนก็ลุกขึ้นมาสิ จริงป่ะว่าทำไมจะต้องมานั่งแบบ
อืม
จบ จะโจมตีมั่งจะฟ้องมั่งจะดำเนินคดีมั่งไอ้คนพวกนี้แม่งว่างไงอย่างที่เราเคยคุยกันที่ Workpoint อ่ะ ไอ้คนพวกเนี้ยมันผมถามว่าฆราวาสสอนธรรมมีเยอะแยะป่ะ
อืม อืม
จริงป่ะผมถาม
อืม
จะเอาหยาบคายสุดๆอย่างอาจารย์แดงเนี้ยมีใครไปฟ้องไงไหมล่ะมีใครไปดำเนินคดีอาจารย์แดงไหมล่ะ
อืม อืม
ซีดอาซีดอากูเลียมึงมึงเลียกูผมไม่เห็น แกสอนอภิธรรมอย่างนั้นอ่ะผมไม่เห็นมีใครจะไปอะไรกับแกเลย
เออ
หรือคนที่ อัปเปอร์คัตใส่ ไอ้ท่านปีนเสาเงี้ยอย่างอาจารย์สุจินต์อะ ธรรมะคืออะไรครับพระคุณเจ้าพระคุณเจ้าช่วยตอบดิฉันก่อนสิครับว่าธรรมะคืออะไรคะอย่างเงี้ยไม่เห็นมีใครจะไปอะไรกับแกเลย
อืม อืม เออ
เออหรือแม้กระทั่งแบบอะไรอะอรหันต์เล่นหุ้นอะไรเยอะแยะเราในสังคมเราแม่งมีฆราวาสสอนธรรมเต็มไปหมดไง แต่ที่แม่งน่าตลกคือมันมีฆราวาสสอนธรรมคนเดียวที่แม่งถูกเพ่งเล็งคือจันเบียร์ผมก็ไม่เข้าใจว่าคืออะไร
อืม
อย่างที่ผมเพิ่งบอกกันแหละ ผมว่าสิ่งที่ผมประเมินเกมในตอนที่เราไปเวิร์กพอยต์ด้วยกันน่ะที่ไปออกช่อง23เนี่ยผมว่าไม่พลาดหรอกเขาเห็นอาจารย์เป็นโอโม่เขาเห็นอาจารย์เป็นสปอตไลท์
อืม
คือการแทงสวนการด่าการตำหนิหรือการหาข้อเสีย เขาได้พื้นที่ไง เขาไม่สนหรอกว่าเขาจะได้อะไรได้พื้นที่ละพอละ
อืม อืม
น่าจะประมาณนั้นนะ ผมว่านะ
คุณแพรรี่มาแล้ว
อ้าวเชิญจ้าคนตื่นปลาอินทรี คนตื่นปลาอินทรีมาแล้วจ้า